สวัสดีครับพาดหัวข่าววันนี้เช็คเลย8ล้านคนมีโอกาสสูงได้เงิน 5,000 บาท ช่วงนี้ทางกระทรวงการคลังกำลังเร่งพิจารณาคนที่มาลงทะเบียนขอรับเงินช่วยเหลือเดือนละ 5,000 บาทจากปัญหาโควิด -19 นะครับโดยได้ทยอยโอนเงินให้แล้วอย่างต่อเนื่องนะครับตัวเลขณวันนี้มีการโอนเงินให้แล้วประมาณ 1,400,000 คนในเบื้องต้นนะครับตามที่ได้มีการวางหลักเกณฑ์ไว้ครั้งแรกเนี่ยนะครับทางกระทรวงการคลังนะครับก็มีข้อมูลนะครับของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศในปัจจุบันนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีจำนวนประชากร ตั้งอยู่ที่66ล้านคน นะครับแต่ละกลุ่มก็อย่างที่ขึ้นหน้าตารางนะครับก็ขอบคุณภาพจากกระทรวงการคลังนะครับจะเห็นได้ว่าคน2กลุ่มหลักๆนะครับที่ถือว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายและมีโอกาสสูงที่จะได้รับเงิน 5,000 บาทนะครับก็คือกลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระ นะครับที่อาจจะมีประกันสังคมมาตรา 39 หรือว่ามาตรา 40 หรือไม่มีประกันสังคมใดๆนะครับกลุ่มนี้ก็มีโอกาสสูงที่จะได้รับเงินนะครับมีประมาณ5ล้านคนและอีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้ประกอบอาชีพอิสระรับจ้างทั่วไปเป็นลูกจ้างชั่วคราวนะครับที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 นะครับค้าขายหรือว่ามีกิจการส่วนตัวที่เป็นรายย่อยนะครับกลุ่มนี้มีประมาณ3ล้านคนนะครับ5ล้านบวก3ล้านนะครับก็คือ8ล้านคนนี่คือตัวเลขคร่าวๆนะครับที่เรียกว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ภาครัฐต้องการจะให้เงิน 5,000 บาทช่วยเหลือในมาตรการนี้นะครับเรียกว่าคนที่มาลงทะเบียนและอยู่ใน2กลุ่มนี้ก็มีโอกาสสูงที่จะได้รับเงิน 5,000 บาทส่วนกลุ่มอื่นๆที่ไม่เข้าเกณฑ์ตรงนี้นะครับทางภาครัฐก็จะมีมาตรการช่วยเหลือเพิ่มเติมนะครับในระยะต่อๆไปนะครับโดยบางกลุ่มนั้นก็มีการช่วยเหลือไปแล้วนะครับรวมถึงกลุ่มพี่น้องเกษตรกรที่มีการขึ้นทะเบียนไว้นะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับภาครัฐจะประกาศมาตรการในการช่วยเหลือนะครับให้มีความชัดเจนนะครับอาจจะเป็นเงินพิเศษหรือว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับเดี๋ยวต้องรอฟังข่าวจากคณะรัฐมนตรีต่อไปครับ ที่ต้องเน้นตอนนี้ของกระทรวงการคลังก็คือต้องหาตัวให้เจอนะครับสำหรับบุคคล 8 ล้านคนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายนะครับว่าอยู่ในกลุ่มเป้าหมายจริงประกอบอาชีพตามที่ได้ลงทะเบียนไว้จริงเป็นผู้ประกอบการขนาดเล็กนะครับหรือว่ารายย่อยที่ดูแลตัวเองไม่ได้นะครับจากปัญหาโควิด -19 นะครับอย่างเป็นเจ้าของร้านขายของอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆนะครับเป็นรถเข็นหรือว่าขายของตามตลาดนัดต่างๆเนี่ยแบบเนี้ยมีโอกาสได้สูงนะครับส่วนที่เป็นเจ้าของร้านใหญ่หน่อยเจ้าของกิจการใหญ่หน่อยนะครับอันนี้จะไม่เข้าเกณฑ์ 5,000 บาทตรงนี้ รวมถึงกลุ่มอาชีพอิสระบางประเภทที่ไม่ได้รับผลกระทบจากโควิดโดยตรงทั้งกลุ่มค้าขายออนไลน์กลุ่มโปรแกรมเมอร์นะครับหรือว่ากลุ่มรับจ้างแรงงานก่อสร้างนะครับแรงงานก่อสร้างก็หมายถึงผู้ที่ยังมีงานทำอยู่นะครับในกลุ่มนี้ก็จะไม่เข้าเกณฑ์ 5,000 บาทครับ ส่วนแรงงานก่อสร้างที่ถูกเลิกจ้างนะครับไม่มีงานทำในช่วงนี้นะครับอันนี้ก็ต้องไปดูรายละเอียดเป็นรายบุคคลนะครับว่าท่านจะได้รับเงิน 5,000 บาทหรือเปล่านี่เป็นภาพหลักเกณฑ์ในการคัดกรองของกระทรวงการคลังนะครับ บรรทัดบนก็คือรอบที่1นะครับก็จะมี3กลุ่มนะครับก็คือกลุ่มที่ผ่านเกณฑ์ กลุ่มที่ต้องขอข้อมูลเพิ่มเติมและกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับรอบที่1ก็จะมี3กลุ่ม รอบที่2นะครับกลุ่มที่ผ่านเกณฑ์นะครับก็ทยอยโอนเงินให้ ส่วนกลุ่มที่ต้องขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็จะต้องมีการให้เจ้าตัวนะครับคนที่ลงทะเบียนเนี่ยจัดส่งข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อยืนยันตัวตนว่าประกอบอาชีพนี้จริงตามที่ลงทะเบียนไว้จริงนะครับส่วนกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์แน่นอนอันนี้ก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับและในรอบที่3นะครับก็กลุ่มที่ผ่านเกณฑ์ก็ทยอยได้รับเงินอย่างต่อเนื่อง ส่วนกลุ่มที่ต้องขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็จะมีการจัดส่งเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อร่วมตรวจสอบอีกชั้นหนึ่งนะครับให้ละเอียดให้ชัดเจนที่สุดก่อนที่จะมีการอนุมัติเงิน 5,000 บาทให้ครับและกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์ก็ไม่ได้เงินอยู่แน่นอนเหมือนเดิมครับ ซึ่งในการคัดกรองนะครับแต่ละรอบนั้นก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่นั้นสามารถมั่นใจได้ว่าท่านเป็นผู้ที่เข้าเกณฑ์จริงๆนะครับโดยในเบื้องต้นนี้นะครับทางกระทรวงการคลังก็ยืนยันว่าในรอบที่1น่าจะคัดกรองเสร็จทั้งหมดภายในวันอาทิตย์ที่ 12 เมษายนนี้ครับ และจะเร่งทยอยโอนเงินให้กับคนที่ผ่านเกณฑ์แล้วอย่างแน่นอนต่อไปวันนี้จบข่าวแล้วครับสวัสดีครับ